สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยียานยนต์ ยุทโธปกรณ์และนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวสุดพิเศษแบบนี้นะครับ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับนวัตกรรมสุดล้ำจากโลกของเทคโนโลยีการทหารในปี 2025 กับรถถังโดรนไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากทั่วโลก มันไม่ใช่เพียงแค่รถถังธรรมดาอีกต่อไป เพราะถูกพัฒนาให้สามารถทำงานได้ทั้งในรูปแบบยานเกราะติดอาวุธบนพื้นดิน และยังสามารถลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าในโหมดโดรนเพื่อทำภารกิจทางอากาศได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นลูกผสมทางยุทธวิธีที่น่าตื่นตาตื่นใจแห่งปีเลยทีเดียว ไฮบริดดรอนคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการทางทหารในสนามรบยุคใหม่ ที่เน้นความรวดเร็วความยืดหยุ่นและความสามารถในการหลีกเลี่ยงการโจมตีจากอาวุธหนัก มันมาพร้อมกับตัวถังหุ้มเกราะที่สามารถทนต่อแรงกระแทกจากกระสุนขนาดใหญ่ และมีระบบรองรับแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้พื้นดิน ตัวโครงสร้างหลักผลิตจากวัสดุผสมระหว่างโลหะผสมไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อความแข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่และการลอยตัวขึ้นฟ้า ในโหมดภาคพื้นดินมันขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าร่วมกับเชื้อเพลิงดีเซล ที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการทำงานตามสถานการณ์ได้ทันที เครื่องยนต์ไฟฟ้าช่วยให้สามารถเคลื่อนที่เงียบและหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์หรือเครื่องตรวจจับเสียง ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซลจะเข้ามาทำหน้าที่เมื่อจำเป็นต้องการกำลังที่มากขึ้นและระยะทางการเคลื่อนที่ที่ไกลกว่า ในโหมดภาคพื้นรถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระ เมื่อเข้าสู่โหมดโดรนชุดใบพัดและปีกจะกางออกจากตัวถังในไม่กี่วินาที พร้อมระบบเครื่องยนต์ไอพ่นขนาดเล็กที่ถูกฝังไว้อย่างแนบเนียนด้านหลังตัวรถ เพื่อให้สามารถทะยานขึ้นฟ้าได้ทันที โหมดโดรนนี้สามารถบินได้สูงถึง 1,200 เมตรจากระดับพื้นดินและมีระยะเวลาบินต่อเนื่องประมาณ 45 นาทีใช้สำหรับการสอดแนมการโจมตีเป้าหมายจากมุมสูงหรือแม้แต่การหลบหนีออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างรวดเร็ว เรื่องระบบอาวุธก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน ดรอนคันนี้มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรติดตั้งอยู่ด้านหน้าตัวรถพร้อมระบบหมุนอัตโนมัติที่สามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำจากกล้องตรวจจับความร้อนและเรดาร์ขั้นสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งมิสไซล์นำวิถีขนาดกลางบนปีกทั้งสองข้าง และมีป้อมปืนกลอัตโนมัติเพื่อการป้องกันตัวเองจากโดรนหรือทหารราบระยะใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ AI ในตัวรถถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการทำงานของทหารในสนามรบอย่างเต็มที่ โดยสามารถ ควบคุมได้ทั้งจากระยะไกลผ่านศูนย์บัญชาการ หรือจะใช้โหมดอัตโนมัติในการลาดตระเวน ค้นหาเป้าหมายและตัดสินใจการโจมตีได้เองโดยอิงจากข้อมูลและอัลกอริทึมความปลอดภัยที่ซับซ้อน ข้อมูลที่ได้จากภารกิจยังสามารถส่งกลับมายังฐานได้แบบเรียลไทม์ผ่านสัญญาณดาวเทียม หากพูดถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งาน แม้จะเป็นระบบไร้คนขับแต่ก็มีพื้นที่ควบคุมฉุกเฉินภายในตัวรถในกรณีที่ต้องมีทหารเข้าไปควบคุมโดยตรง โดยมีระบบป้องกันการถูกแฮกระบบตัดสัญญาณในกรณีฉุกเฉินและระบบทำลายตนเองเพื่อไม่ให้เทคโนโลยีรั่วไหลหากตกอยู่ในมือข้าศึก ตัวรถยังสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างไร้รอยต่อเช่นโดรนสอดแนมขนาดเล็กหุ่นยนต์ช่วยเหลือภาคพื้นหรือแม้แต่ระบบป้องกันทางอากาศ ด้วยการสื่อสารแบบดิจิทัลเข้ารหัสที่ปลอดภัยสูง และมีซอฟต์แวร์ที่สามารถอัปเกรดระบบการทำงานใหม่ ๆ ได้ผ่านคลาวด์แบบเรียลไทม์ สรุปแล้วรถถังโดรนไฮบริดในปี 2025 นี้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่แสดง